ตรงเนี้ยถ้าเราไม่คลี่คลายเนี่ยชีวิตพี่แมวไปต่อไม่ได้ ผู้ใหญ่ King Power ปลดหนี้ให้พี่แมว ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ยิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้ว
ในครอบครัวอยู่ทั้งหมดเจ็ดคนหลานห้าลูกหนึ่ง เงินหามาได้ทั้งหมดได้มาก็เอาไปใช้หนี้เขา ทีก็ท้อนะ ทุกวันนี้ก็ท้อ บอกตรงๆว่าเนี่ยวันนี้ก็ท้อ มียังไงก็กินอย่างนั้นแบบนี้ก็ ห่วงเด็กๆเท่านั้นแหละ แล้วเราไม่อยู่อะ แล้วเด็กมันจะอยู่ได้ยังไง บางครั้งก็ทำไม่ไหวนะ แต่ก็ต้องทำ เป็นหนี้นอกระบบหลายเจ้า ทั้งหมดห้าหมื่นห้าก็ต้องไปจ่ายเขาวันละห้าหกพันทุกวัน มันก็ไม่พอ
เงินต้นห้าหมื่นห้าเนี่ยนะ
กู้มาใหม่เอามาโปะอันนี้อีก
อืม
โอ้โหแล้วส่งไปเนี่ยมันเข้าเงินต้นบ้างไหมคะ
มีแต่ดอก
โอ้
มีแต่ดอกห้มดเลยเหรอคะ
โอ โอ้
หัวถามหน่อยได้ไหมคะว่าเงินที่เราไปยืมเข้ามาเนี่ยห้าหมื่นห้าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเอามาทำอะไรคะห้าหมื่นห้าเนี่ย
เริ่มแรกเลยก็เอามาซื้ออุปกรณ์ที่จะทำ
อ่า
อืม
ขายของอะค่ะกู้เขามาสามหมื่น
แล้วอีกสองหมื่นห้า
ก็คือว่าหมุนไม่ทันเอานู้นมาโปะทางนี้เอานี้มาโปะทางนู้นแบบนี้
อ
อ่าก็คือืรวมๆแล้วห้าหมื่นห้า
ม
ใช่ค่ะ
พี่แมวเคยส่งต่อเนื่องเนี่ย ที่ติดติดกันเลยในกี่วันคะ
สี่วัน
พอไม่พอก็เลยต้องไปกู้มาแล้วก็เอามาโปะมาหมุนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ อย่างส่งไปหมดแล้วสี่วันเงี้ยเราก็ไม่มีทุนซื้อของ
ก็ต้องไปกู้ใหม่
ก็ไปเอาตรงนู้นกู้มาใหม่เอามาโปะอันนี้อีก
อืม
โอ้โหแล้วส่งไปเนี่ยมันเข้าเงินต้นบ้างไหมคะ
ก็ว่าไม่มีต้นเลยอ่ะเขาบอกมีแต่ดอก
โอ้
มีแต่ดอกหมด้เลยเหรอคะ
โอ
ใช่ค่ะ
ตลอดสิบปี
ใช่ค่ะส่งดอกดอกดอกไปเรื่อยๆอ่ะ
โอเคโอเค โอ้
โอเค
ไม่ใช่มีแหล่งเดียวด้วยเพราะเราทบไปทบมา
ใช่ค่ะ ทบไปทบมาค่ะ
กี่ที่อะคะทั้งหมดเนี่ย
ถ้าทบใหม่เก่าก็ มากกว่าห้าที่อ่ะพี่
ห้าที่ เมื่อไหร่เราจะเข้าต้นสักทีอะคะ สมมุติวันนี้เราเอาไปคือเราต้องเอาไปก้อนเดียวเลยไหมแล้วโปะทีเดียวนี่คือเข้าต้นเลยถูกไหมคะ
ถ้าปลดทีเดียวก็เข้าต้นเลยค่ะ
อ๋อต้องมีโปะทีเดียว
อืม
อย่างขายปลานี่ได้วันประมาณเท่าไหร่คะ
วันหนึ่งทีก็ไม่ถึงพัน บางวันก็สี่ร้อยสามร้อย
อ๋อ
ก็มากสุดก็ได้ ห้าร้อยขึ้นหรือเก้าร้อยแค่นั้นเองสูงสุด
แต่ต้องจ่าย
วันละหกพัน
ยังไม่ถึงครึ่งที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกวันเลย
อ่า
เดี๋ยวพี่แมวใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
คุณซุปมะ
ครับผม
พวกเราสามคนลุ้นอยู่
เราจะท้าพี่แมวเนี่ยขอดเกล็ดปลานิลสามตัว สามตัวนี้ครับคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ผู้ที่ตอบใกล้เคียงสองท่านได้ชิม
กี่ตัวนะฮะ
สามตัวครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้กี่วิใช่ไหมครับ
โอ้โห
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับท่านผู้การครับ
ครับ
ครับ
คิดว่าขอดเกล็ดปลานิลสามตัวใช้เวลาเท่าไหร่ตอบพร้อมกันนะครับ
ครับ
ตอบครับ สองคนที่ใกล้เคียงจะได้รับประทานครับแน่ๆตอนนี้ครับมีคนที่ได้เปรียบคือพี่หอยครับพี่หอยตอบยี่สิบแปดวิอยู่ตรงกลาง ถ้าใกล้ๆยี่สิบครับก็คือพี่หอยกับโต เริ่มครับ ไปแล้วครับ ตัวแรกกี่วิครับ
นะไม่ถึง เจ็ดวิครับเจ็ด
ตัวแรก
เยี่ยมฮะ
แปดวิ
ทำละเอียดละเอียดค่ะงานเรางานปานีต
อืมพอแล้ว
อ้าว
พอแล้วมั้ง
ตัวแรก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ
นั่นแหละค่ะ
พอแล้ว
้
สิบสามวิ
มั้ง
เรียบเรียบร้อย
ครับ
นี่ไง
เห็นไหมครับ
เขาบอกว่ามันแห้งครับ
มันแห้งเธอ
อ๋
มันแห้ง
ต้องฟังเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าของเขามันแห้ง
อผมลืมผมลืม
พอแล้วมั้ง
ตัวที่สาม
ยี่สิบแปดพอดี
ไปค่ะไปยาวไป
อ่าโอเคละโอเคแจม
ยาวไป ยาวๆเลย
หยุดครับ
ยา
สามสิบสองวินาทีครับครูเงาะและพี่หอยครับ
เย้
เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทีมงานครับเสิร์ฟยำปลานิลแดดเดียวครับ ปลานิลแดด
โอ้โห
อุ้ย
เดียว
อุ้ย
กลิ่น
ของพี่แมวรสชาติเป็นอย่างไร
ยำ อุ้ยกลิ่นยำอย่างนี้
กลิ่นเครื่องเคียง
อื
เด็ดมาก
ม
ต้องต้องถามก่อนว่าผู้ชนะอยากให้เพื่อนชิมไหมครับ
อยากให้เพื่อนชิม
อ๋อ
อยากให้เพื่อน
ค่ะ
ผม
ชิมเพื่อนอยากชิมไหมครับ
ผมกับคุณง้อเราพันธมิตรกันอยู่แล้วครับ
เราเป็นพันธมิตรกันค่ะ
พันธมิตร
เออส่วนส่วนผมไม่เกี่ยวนะ
ได้เลย พี่หอยครับอยากให้เพื่อนชิมไหม
ไม่แบ่ง
ไม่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 น่าจะเกี่ยวฮะ
ไม่น่าเกี่ยวนะ
อืมผมเพิ่งกินคนเดียว
เออ
อือหือ
นี่
อืม
โหกลิ่น
กลิ่นนะ
กลิ่นดีมาก
ถ้ากินกับข้าวต้มข้าวต้มกุ้ยนะอือหือ
โอ้แบบนั้นเลยใช่ไหม
อือหือ
นี่คือเนื้อแดดเดียวครับเป็นเนื้อปลานิลแดดเดียว
อือหือ
เอ่อพี่หอยครับมันเป็นยังไงครับจุดเด่นของเนื้อปลานิลแดดเดียว
มันสู้ลิ้นสู้ฟัน
อ่าอ่า
เนื้อมันเด้ง แล้วมัน ไม่มีก้าง
อืม
เออเออ
หวาน อันนี้สำคัญคือเคี้ยวไปได้โดยไม่ต้องเกรงไม่กลัวอะไรเลย
คนละ texture กับปลาสลิด
จริง
ท่านผู้การครับโจทย์ต่อไปนี่คือท้าพี่แมวทำปลานิลไร้ก้างยี่สิบวิไหวไหม
ก็สู้ค่ะ
สู้นะ
ค่ะ
พี่แมวครับทำภารกิจด้วยความปลอดภัยนะครับหยิบปลาขึ้นมาเลยครับ เป้าหมายคือเวลาต่ำกว่ายี่สิบวินาทีนะครับ พร้อม เริ่มครับ คล่องมากครับ ตอนนี้ได้ก้างข้างหนึ่งแล้วครับ แล้วก็
เร็วค่ะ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 
ข้างครับ
โอเคโอเควางเลย
หยุดครับ
อืม
เวลา สิบเก้าจุดสี่แปด วินาทีนะครับผมขอให้กรรมการตรวจสอบนิดนึงว่าตรงนี้สมบูรณ์หรือยังนะครับกรรมการพร้อมนะครับ กรรมการตรวจสอบเลยครับ
ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นกรรมการนะคะ
มีก้างไหมครับพี่แมว
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก้างนะ
ค่ะ
เวลาที่ได้คือ สิบเก้าจุดสี่แปด วินาทีภารกิจนี้ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เร็วได้อีกไหม
จะพยายาม
ท้าเร็วกว่า สิบเก้าจุดสี่แปด ถ้าพี่แมวทำได้ ทางผู้ใหญ่ King Power มีของแถมมอบให้พี่แมวด้วย
ค่ะ
ทำภารกิจด้วยความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
พร้อม เริ่มครับ
จัดไป นิดนึง ล้อไป
เร็ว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 
ดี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 
เร็ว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  เอาเลย สิบสองแล้วนะสิบสาม
เสร็จแล้ว
สี่ สิบห้า
สิบหก สิบเจ็ด
วาง
สิบแปด
เอ้ย
อืม
เวลาอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าหก วินาทีครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่แมวครับผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของพี่แมวว่าพี่แมวเป็นคนที่ตั้งใจทำงานประกอบสัมมาอาชีพแล้วก็หนี้ที่เกิดขึ้นเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้นำไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย ผู้ใหญ่ King Power ให้รายการไปทำข้อมูลว่าไอ้มูลหนี้ต่างๆเนี่ยมันมีกี่เจ้าเราก็พบว่ามูลหนี้มีทั้งหมดห้าเจ้าผู้ใหญ่ King Power บอกว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่คลี่คลายเนี่ย ชีวิตพี่แมวไปต่อไม่ได้ผู้ใหญ่ King Power ปลดหนี้ให้พี่แมว ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
พี่แมวผมเข้าใจว่ามันทุกข์มาโดยตลอดมันทุกข์มาหลายปี เรา เราเป็นหนี้มาสิบปีนะพี่แมวนะ ต่อไปนี้ครับไอ้ความทุกข์ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีหนี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยจะประสานไปที่เจ้าหนี้ทั้งห้าท่านเพื่อติดต่อเคลียร์หนี้ให้กับพี่แมวยอด ห้าหมื่นห้าพัน บาทนี้นะครับ จากนี้ไปพี่แมวไม่มีหนี้แล้วครับ พอเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่มีหนี้แล้วรู้สึกไงกับตัวเองครับ
ดีใจค่ะ
อยากบอกกับใครที่สุดตอนนี้ครับถึงการที่เราไม่เป็นหนี้
หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่พิมพ์พาวเวอร์ค่ะ ที่ช่วยหนูทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ และทางผู้ใหญ่ King Power มีความฝันพิเศษให้พี่แมว พี่แมวครับ ก่อนจะหันไปพี่แมวต้องยิ้มก่อน พี่แมวยิ้มหวานที่สุด <laughs> ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ หันไปมองตรงนั้นครับ อ่า หันไปมองตรงนั้น เดินหน้าสี่เก้าครับพี่แมว แล้วก็เอามือปิดตาไว้ก่อนนะครับ ทีมงานครับ ขอความฝันพิเศษให้พี่แมวจาก King Power ครับ
อ๋อ
ทำขายเหรอ ทำขายเหรอโอ้ทำให้ทำแบรนด์ให้เลยเหรอ
อ๋ออย่างที่ครูบอกนะ
โอ้ทำแบรนด์เลยอะ
ทำแบรนด์ให้เลยโอ้ดี
เฮ้ย จริง ๆ ด้วยอะ
เออมีสติกเกอร์ทำแบรนด์เลยอะเจ๋ง
ทำแบรนด์เลย อันนี้ไงสั่งเลยสั่งบ้าน
โอ้โหสุดยอด
นี
โอ้โ
บอกเลยว่า
่
ห
เยี่ยม
พี่แมวมือลงก่อนครับ แล้วก็หันมามองได้แล้วครับ
นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ สุด ๆ
พี่แมวครับ ถ้าเราทำแบบเดิมเนี่ย มันจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทางผู้ใหญ่ King Power และรายการจึงตั้งใจทำสิ่งนี้พี่แมวครับ นี่คือการสร้างแบรนด์ครับ แบรนด์นี้ครับพี่แมวดูสติ๊กเกอร์ตรงนี้ครับ มีสติ๊กเกอร์อยู่ สองพัน ดวงครับ ชื่อว่าแบรนด์ป้าแมว ป้าแมวดูนะ ป้าแมวเห็นไหมนี่ ปลานิลแดดเดียวไร้ก้างอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
สติ๊กเกอร์ สองพัน ดวงนะครับ แล้วตรงนี้ครับคือ เครื่องดูดสุญญากาศ
โอ้โหนี่ไง
พร้อมบรรจุภัณฑ์ครับนี่
สุดยอด
โอ้โห
คือบรรจุภัณฑ์ครับ ถุงพลาสติกอย่างดีครับ มันจะดูดสุญญากาศแบบนี้ครับ
โอ้โห
ช่วยถนอมอาหารครับ แล้วติดสติ๊กเกอร์ลงไปครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของพี่แมว ปลานิลแดดเดียวแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะส่งกระจายขายได้ทางออนไลน์ด้วย ต้องปรึกษาลูกๆหลานๆว่าจะทำตรงนี้อย่างไรนะครับ เรามีอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เราก็มีป้ายผ้าด้วย เรามีแบนเนอร์ด้วยร้านป้าแมวปลาเค็มแดดเดียว ตรงนี้ครับประมาณ หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่แมว แล้วทางผู้ใหญ่ King Power ให้ทุนตั้งต้นในชีวิตด้วย
โอ้โห
เอาไปซื้อปลาสด
โอ้โห
อีก ห้าพัน บาท
โอ้โห
โอ้โห
ได้ปลดหนี้ไปแล้ว ห้าหมื่นห้าพัน นะ
โอ้โห
ได้ตรงนี้รวมกันอีก หมื่นห้าพั
โอ้โห
น รวมวันนี้ มอบให้กับพี่แมวจาก King Power เจ็ดหมื่น บาทจาก King Power ครับ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
เย้ ยิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้ว
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ